ทางนู้นส่งมานี่เอาทางนี้อบรมให้ทางนี้ส่งไปทางนู้นอบรมให้
ค่ะ เป็นการปฏิสันถานกันเพื่อที่จะ
มันจะได้เปลี่ยนบรรยากาศ
นำเณรมาแลกเปลี่ยนกันค่ะ
ใช่
ตอนนี้
ใช่
จากจิตตภาวัน
ประโยค8 แล้วมีส่งอยู่ด้วย
และดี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 
แล้วก็
พอดีประโยค8 ปีแล้วก็ส่งไป
มหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยเพื่อท่านเณรจะได้
ปีแล้วส่งไป 28 ผมสอบได้ 20
เออ
ไปเล่นน้ำทะเล
อ่า
ที่บางละมุงค่ะจิตตภาวัน
ทีนี้เนี่ย คุยกับวัดโพลีเลยเพราะวัดโพลีเนี่ยมาเขาเนี่ยปีละมา150คน
ครับ ครับ
แต่ว่าที่หนีไปประมาณ150คนเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นเราเอาคนที่วัดโพลีที่สอบตกวัดโพลีเนี่ยไปอยู่จิตภาวัน
อ่า
แล้วเอาหลักสูตรที่นี่ไปใช้
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ๋อได้
ก็คือหลักสูตรที่สามารถต่อเนื่องได้เลยไม่ต้อง
เขาเรียกว่าเก็บไอ้ที่ตก
กลัวตก เก็บคนที่ตกไปเลยครับ
นี่
แล้วเราไปฝึกเอา
ละ
พระอาจารย์อยากฟังคำพูดที่ อาจารย์ได้แบบท่านที่คุณพูดไหมคะที่เป็นที่มาที่ โยม
อ่า
โอ้โหศรัทธามากเราจะไม่ทิ้ง
เราจะไม่ทิ้ง
ใครไว้เบื้องหลัง
อ่า
อันนี้สำคัญมาก
เพราะฉะนั้นที่วัดคือวัดโพลีเขาเอาออกไปมาประมาณปีละ100
ไม่ทิ้งใครเบื้องหลัง
กว่าจริงๆนะ
ครับ